กลับมาที่จังหวัดขอนแก่นครับเขามีการจัดงานที่ยิ่งใหญ่นะครับมหกรรมสินค้ายังไงบ้างครับ
เป็นสินค้านานาชาติลุ่มน้ำโขงนะคะ โดยที่บริเวณหน้าสนามหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่นนายกำธรถาวรสถิตค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะคะ ท่านก็ไปเป็นประธานเปิดงานจัดแสดงสินค้ามหกรรมสินค้านานาชาติลุ่มน้ำโขง ซึ่งงานนี้มีขึ้นเพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพ และก็โอกาสในการทำการค้าการลงทุน การท่องเที่ยวให้กับประเทศในกลุ่มอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง รวมทั้งเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ สร้างเครือข่ายจังหวัดบนเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจ ตะวันออกตะวันตกหรือว่า East West Economic Corridor นะคะ แล้วก็จังหวัดชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้แก่จังหวัดหนองคาย อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์แล้วก็นครพนมค่ะ
ครับซึ่งในงานนั้นก็ในงานแสดงสินค้ามหกรรมสินค้านานาชาติลุ่มน้ำโขงหรือว่า GMS Fair 2016 at ขอนแก่นนี้ก็จะมีการออกร้านจำหน่ายสินค้า โอท็อปนะครับสินค้าขึ้นชื่อของแต่ละภูมิภาคนะครับตลอดจนของกินของใช้จากประเทศไทยนอกจากนี้ประเทศในกลุ่มอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงก็ได้ร่วมออกร้านในครั้งนี้ด้วยนะครับก็มีทั้งประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและเมียนมานะครับโดยงานดังกล่าวนั้นก็จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 3 คือตั้งแต่เมื่อวานนี้แหละนะครับ
ค่ะ
จนถึงวันที่ 9 มีนาคม 2559 นะครับที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่นซึ่งทุกวันจะมีการแสดงมินิคอนเสิร์ตด้วยนะครับจากศิลปินชื่อดังในงานนี้มากมายในโดมติดแอร์ด้วยเขาว่าเย็นเฉียบเลยนะในโดมนี้
เดินสบายๆค่ะแม่มีของกินอร่อย
นะ ครับ